สวัสดีครับพบกับผมตะกี้ช็อปร้านจักรยานไฟฟ้า TK Shop นะครับวันนี้เราอยู่กับเจ้าแบตลิเธียม สเปค60 โวลต์ 15 แอมป์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสเปค48 โวลต์ 15 แอมป์นะครับลูกค้าสั่งมา 3 ชุดนะครับ อันนี้เอาออกมาให้โชว์ดู 2 ชุดนะครับ มี48 โวลต์ 15 แอมป์ 3 ชุดนะครับ วันนี้สั่งประกอบด่วนๆครับ จัดส่งพรุ่งนี้พร้อมติดตั้งครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสายไฟนะครับ เป็นสายไฟต่อที่ตัวรถนะครับ ฝั่งอีกด้านนี้จะเป็น <coughs> หัว XT60 นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ต่อเข้าที่ตัวรถบวกลบนะครับ ส่วนตัวนี้ <coughs> จะเป็น <coughs> สายที่ ถอด แบตออกมาชาร์จนะครับ ก็คือต่อเข้าที่ตัวนี้นะครับ ต่อเข้าที่ตัวนี้แล้วก็สามารถเสียบสายชาร์จ แบตที่ตรงนี้ได้เลยครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ปลั๊กตัวผู้นะครับ ตัวชาร์จเป็นตัวเมีย ครับก็สามารถถอดออกมาชาร์จได้สำหรับท่านใดที่ อยากมีแบตที่ถอดออกมาชาร์จได้ก็สามารถติดต่อมาได้ที่นะครับ เบอร์โทรนะครับ 0611085963นะครับหรือแอดไลน์มาได้ที่ เบอร์โทรแอดไลน์มาได้ที่ ID นะครับ TKZ800 นะครับ น้ำหนัก ถือว่าไม่มากครับสำหรับ 60 โวลต์ 15 แอมป์ก็ถือว่าถือมือเดียวได้ นี่คือการถือมือเดียวนะครับ 60 โวลต์ครับแบต 20 ก้อนนะครับ ทักสอบถามนะครับหรือมาติดต่อได้ที่2ช่องทางครับ Facebook ร้านจักรยานไฟฟ้า TK Shop นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ